สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พบกับสีนกชาแนลนะคะ วันนี้มาที่สำนักสงฆ์อำไพวันค่ะ วันนี้วันที่1นะคะ ปู่จะให้ลายเซ็นเป็นลายเซ็นแล้วก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าลายเซ็นที่จะแปลเป็นหวยว่าได้ตัวไหนกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสีนกชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อันเหรอค่ะ อันแล้วค่ะ
เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะท่านผู้ชม ฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2563 นะคะ ของสำนักสงฆ์อำไพวันค่ะท่านผู้ชม
ลองไม้ให้โยม ผู้หญิง ฉันข้าวเสร็จแล้ว วันนี้ก็ถือว่าเป็นวัน โชคลาภ โชคลาภก็ขึ้นอยู่ที่ วาสนาที่ดวง ของแต่ละบุคคล ถ้าใครมีบุญมีวาสนาบุญเก่ามาก บุญใหม่ก็มาก บุญดูดบุญ ทำอะไรก็สำเร็จ มีความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ไปได้ อันนี้เรียกว่าอำนาจของบุญ เป็นโชคเป็นลาภไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ก็ มีโชคมีลาภ ไปสู่แห่งหนตำบลใดเป็นที่รักของเทวดา และมนุษย์ทั้งหลาย อันนี้เรียกว่าอำนาจของบุญ ส่วนคนที่ไม่ค่อยมีบุญเก่า บุญใหม่ก็ไม่ค่อยได้สร้าง อันนี้ก็เป็นเรื่องยาก ที่จะมีความสำเร็จได้ ในการดำเนินชีวิต เสี่ยงโชค เสี่ยงลาภ ก็เป็นเรื่องยาก ที่จะมีดวงมีโชคมีลาภ เพราะฉะนั้นขอให้เราท่านทั้งหลายได้ มันสร้างบุญสร้างบุญสร้างกุศล ทานก็ให้มามากแล้ว โยมได้บุญเยอะแล้วแหละ แต่ก็เน้น การรักษาศีล รักษากายรักษาวาจา รักษาใจ กายวาจาใจ ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น แล้วก็ให้เน้น การภาวนา ภาวนาแปลว่าพัฒนา ดวงจิตดวงใจของเราให้มันใส เน้นภาวนา ทานก็ทานมามากแล้ว ทานมามากแล้ว ทำบุญมามากแล้ว แต่เรายังขาดรักษาศีล ยังขาดการภาวนา คือนั่งสมาธิภาวนา ขอให้หมั่น นั่งสมาธิ ภาวนาใครดวงไม่ดีก็จะกลายเป็นดวงดี การรักษาศีลการภาวนานี่เรียกว่าใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ย ให้บุญ บุญจะได้ออกลูกออกหมาก มันคือบอกกันแห้งแท้บ่ฮู้จักบอกเขาบอกธรรมะอยู่นี่ นะ บ่ให้ความเคารพเลยหนีไปทางไหนกันหนีเด้อ เขาเจ้าอัดอยู่นี่ นี่คือการภาวนา ดูจิตดูใจของตนเอง ให้มีภาวนาเด้อ ใครดวงไม่ดีก็นั่งสมาธิ วันละ2 ชั่วโมงดวงดีเลย มีโชคมีชัย ลายเส้นลายเซ็นก็ดูเอาเด้อ แล้วแต่บุญวาสนาของใครของเรา อาตมาก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าอาตมารู้อาตมาก็คงจะรวยแล้ว ก็ให้ญาติโยมไปเสี่ยงทายดู พอได้เป็นแนวทาง สำหรับลายเซ็นโชคลาภ ขอให้ท่านทั้งหลายรวยๆทุกคน มั่งมีสีสุขทุกคน ร่ำรวยทุกคนเด้อ เอาแค่นั้นแหละสวัสดี